นี่คือแบบทดสอบความอดทน ถึงจะเป็นผู้หญิงก็ต้องมีความอดทน หากเกิดอยู่ในสถานการณ์คับขัน จะเลือกกินไม่ได้ นี่ของคุณ คุณจะต้องกินเนื้อหมูนี้ประทังชีวิต1 วัน และต้องหาอุปกรณ์เครื่องปรุง ทำให้มันสุกเอง
ฮะ นี่มันอะไรกันคะเนี่ย ทำไมฉันถึงได้เนื้อหมูดิบ แล้วทำไมนุชถึงได้เนื้อหมูสุกอะแบบนี้มันไม่แฟร์นะคะ
นั่นสิคะ ทำไมฉันถึงได้ไม่เหมือนป้ายล่ะคะ
<coughs> ผมไปอ่านประวัติของคุณนุชมา คุณนุชมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับลำไส้ ก็เลยไม่อยากมีปัญหา เกิดนุชอ่อนแอเป็นอะไรขึ้นมา ค่ายเราจะเดือดร้อนเอา หากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับนุช ผมจะให้คุณ วิ่งรอบสนาม 30 รอบ
ลืมคิดไปเลยว่าทำแบบนั้น นุชจะโดนคนอื่นหมั่นไส้ แต่ทำไงได้ล่ะ ก็ชอบไปแล้วนี่ มันก็ต้องเป็นห่วงมากเป็นธรรมดา คนอะไรก็ไม่รู้ น่ารักถูกใจจริงๆ ต้องจีบให้ติดให้ได้
เฮ้ยไอ้ ฉันรู้เรื่องที่แกให้เนื้อหมูยายนุชไม่เหมือนคนอื่นแล้วนะ ขอบใจแกมากเลยนะเว้ย ที่แกดูแลยายนุชอะ เป็นอย่างดีแทนฉันมาตลอด แต่ว่าต่อไปเนี้ย แกไม่ต้องทำแบบนั้นแล้วนะ
ทำไมวะ ที่แกฝากให้ฉันดูแลนุชเนี่ย ฉันไม่ได้ลำบากใจอะไรเลยนะเว้ย เพื่อนแกก็เหมือนเพื่อนฉันนั่นแหละ
<laughs> คือว่าตอนเนี้ย ฉันกับนุชเราเป็นแฟนกันแล้วอ่ะ ต่อไปนี้ ฉันดูแลเอง
จริงเหรอวะ เฮ้ย แกเป็นแฟนกับนุชแล้วเหรอ ฉัน ดีใจด้วยนะเว้ย
ยังไงฉันก็ต้องขอบใจแกมากเลยนะเว้ย เฮ้ย แบบนี้ต้องฉลองแล้วหน่อยป่ะที่ฉันมีแฟนอ่ะ เฮ้ยต้องฉลองแล้วเพื่อน
ตอนนี้นุชเป็นแฟนโมเดล เพื่อนรักของเราไปแล้ว ถ้าเราห่วงมากเกินหน้าเกินตา มันจะดูไม่ดีหรือเปล่านะ เราไม่ควรจะ
เจ็บมากหรือเปล่า
เจ็บมากเลยค่ะ เหมือนข้อเท้าจะพลิกเลยค่ะ
งั้น เดี๋ยวผมพาไปปฐมพยาบาลก่อน แล้วเดี๋ยวผมโทรหาโมเดลให้ มา
ถึงจะไม่ได้เป็นคนที่นุชชอบ แต่ขอเป็นเพื่อนที่ดีสักคนของนุชก็ยังดี สัก2-3 วัน ก็คงหายดีเป็นปกติ ช่วงนี้อย่าเดินเยอะก็แล้วกัน
ขอบคุณนะคะที่ช่วย ถ้าไม่ได้คุณคงแย่ค่ะ
นุชเป็นแฟนโมเดล เราจะมารู้สึกแบบนี้กับแฟนเพื่อนไม่ได้
งั้น ผมขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ฉันยังไม่ตอบแทนอะไรคุณเลยอะ
คุณไม่ต้องตอบแทนอะไรผมหรอก เรื่องแค่นี้เอง งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพาคุณไปส่งที่ห้องพักแล้วกันนะ
ขอบคุณค่ะ
นุช ขอโทษทีนะที่มาช้า
พอดี ฉันเห็นแกไม่มาสักที ก็เลยจะพานุชไปที่ห้องพัก แต่ในเมื่อแกมาแล้ว แกก็พานุชไปเองก็แล้วกันนะ ฉันไปก่อนนะ
นุช เจ็บมากเลยเนี่ย ค่อยๆนะ
เฮ้ย ทำไมตัวร้อนขนาดนี้เนี่ย คุณตื่นแล้ว คุณ ไม่สบายขนาดนี้ ทำไมไม่รีบกินยาหรือไปหาหมออ่ะ มานอนอยู่ตรงนี้ทำไม
ไม่เป็นไร แค่นี้เอง คุณน่ะ ไปเตรียมตัวฝึกเถอะ
เฮ้ย เดี๋ยว วันนี้ไม่มีไข้แล้ว น่าจะหายเป็นปกติแล้วนะคะ
ขอบคุณนุชมากนะ ที่มาช่วยดูแลผมตลอดเลย แต่จริงๆแล้ว ผมก็ไม่อยากหายป่วยเลย
ทำไมถึงไม่อยากหายล่ะคะ
อ๋อ เปล่าครับ ไม่มีอะไรครับ
งั้นนุชขอตัวกลับค่ายก่อนนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนครับ ขอโทษนะครับ ผมขอถามอะไรนุชสักอย่างได้ไหมครับ ตอนนี้ นุชชอบโมเดลมากขนาดไหนครับ
เออ ก็ชอบมากอยู่ค่ะ
ชอบมากจนผมไม่มีสิทธิ์เลยใช่ไหมครับ ผมชอบนุชนะครับ
ต่อไปคุณอย่าพูดแบบนี้อีกนะคะ ฉันกลัวโมเดลเสียใจค่ะ
พูดอะไรออกไปวะ
ให้โมเดล แกทำอย่างนี้กับนุชได้ไงวะ
คาเฟ่ คาเฟ่ต่อเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้ แกต่อยฉันทำไมวะ
นุชเขารักแก เขาซื่อสัตย์กับแก ทำไมแกทำแบบนี้วะ ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
หยุดนะไอ อย่าทำอะไรโมเดลนะ
นุชยังจะปกป้องคนแบบนี้อีกเหรอ แฟนนุชอ่ะ มันนอกใจนุชอยู่นะ
เดี๋ยวไอ้ ไปฟังฉันก่อน ฉันกับนุชเราไม่ใช่แฟนกัน ฉันกับนุช เราเป็นแค่เพื่อนกัน
แกหมายความว่ายังไง
นี่เดี๋ยวนุช นี่แกลากฉันมาทำไมเนี่ย เอ๊ะ หรือว่า แกจะแกล้งใกล้ชิดกับฉันเพื่อที่จะให้ไอ้เนี่ยมันหึงแกใช่ไหม
ไม่ใช่แบบนั้น คือฉันอยากจะให้แกเนี่ยแกล้งเป็นแฟนฉันหน่อย
เฮ้ย แกล้งเป็นแฟนเหรอ จะบ้าเหรอทำไมฉันต้องแกล้งเป็นแฟนแกด้วยวะ
คือฉันไม่อยากให้ไอซ์มายุ่งกับฉัน เพราะว่า ฉันกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าไอซ์ชอบฉัน แล้วฉันได้ฝึกสบายกว่าคนอื่นอะ
เฮ้ย โหนุช เรื่องแค่นี้เองแกจะคิดมากทำไมวะ นี่และอีกอย่างอ่ะส่วนหนึ่งที่แกเลือกมาฝึกที่เนี่ย เพราะว่าแกชอบไอซ์มันไม่ใช่หรอแล้วไอ้การที่ไอซ์เนี่ยมันมาชอบมันมาสนใจแกแบบเนี้ย มันก็ดีนะไม่ใช่หรอวะนุช
ใช่ ฉันชอบไอซ์แล้วมันก็ดีมากด้วยที่ไอซ์สนใจฉัน แต่ฉันไม่อยากให้ไอซ์ดูไม่ดีอ่ะ แกช่วยฉันหน่อยนะโมเดลนะนะ
เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละไอ้
เฮ้ย ขอโทษนะเว้ยที่เข้าใจแกผิดอะแล้วก็ขอโทษด้วยที่ ต่อยแก
ฉันก็ขอโทษนะเว้ยโมเดลที่ทำให้แกเจ็บตัว
ไม่เป็นไรหรอก ฉันไม่ได้โกรธอะไรพวกแกเลย เออ งั้น ฉันขอตัวไปหาปอป้ายก่อนแล้วกันพวกแกสองคนก็เคลียร์กันเองเนาะ
นุชก็รู้ความรู้สึกของผมแล้ว ว่าผม ชอบนุช แล้วตอนนี้ ผมก็รู้แล้ว ว่านุชก็ชอบผม งั้น เรามาคบกันไหม
อืม ว่าแต่ เรื่องที่เราเป็นแฟนกัน ทำยังไงดีอ่ะนุ้ไม่อยากให้เพื่อนรู้นี่
สมน้ำหน้า คิดเหรอว่าสวยแล้วจะสบายอ่ะ คุณไออ่ะไม่ได้สนใจคนอย่างเธอหรอก ขุดต่อไปนะจ๊ะ
ตัวเอง เหนื่อยไหมอะร้อนหรือเปล่าเนี่ยโหยดูสิเหงื่อ
เขาไม่เป็นไรหรอกตัวเอง ตัวเองทำโทษเขาแบบนี้แหละดีแล้ว คนอื่นจะได้ไม่หมั่นไส้เอา โอ้ ปวดแขนจังเลยอ่ะ
เฮ้ยโหย ตัวเอง ปวดแขนมากไหมเนี่ย โอ้ย นี่ พรุ่งนี้นะเขาจะไม่ทำโทษตัวเองแล้วเขาสงสารแฟนเขาอะ <coughs> รีบขุดไป อย่าอู้ เร็วๆ ขุด
โอ๊ย
ไหนดูมือสิ เอา
ลูกไปเติมน้ำมันให้แม่หน่อยนะจ๊ะ
เอ้า เฮ้ย รถมอไซค์ใครวะเนี่ย มาจอดตั้งแต่เมื่อไหร่วะ แล้ว เจ้าของหายไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย มอไซค์ ผีหลอก มอไซค์ผีสิง กลัวแล้ว กลัวแล้วอย่าทำอะไรฉันเลยนะ อย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันกลัวแล้วฉันกลัวแล้วอะ ฮะ ให้ฉันเติมน้ำมันให้เหรอ เอาได้จ้ะได้จ้ะโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยอย่าสั่นสิ นี่จ้ะฉันเติมไปเรียบร้อยแล้วนะเต็มถังด้วยนะ จ่ายเงินเองเป็นด้วยเหรอวะเนี่ย โอ้ยรถมอไซค์ใครวะเนี่ยทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ เฮ้ย พักเที่ยงพอดีเลยอะ ตามไปดูดีกว่าวะ
มาแล้วเหรอลูก เก่งมาก
โอ้ เฮ้ย มอไซค์หายากแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าเอาไปขายเนี่ยต้องได้เงินเยอะแน่ๆเลยเว้ย นี่เธอเดี๋ยวก่อน
มีอะไรคะคุณ
มี ฉันอยากจะถามว่าเธอไปซื้อมอไซค์แบบนี้มาจากไหนหรอฉันอยากได้บ้างอะ
มอไซค์คันนี้ไม่มีขายหรอกค่ะ มันเป็นมรดกตกทอดของครอบครัวฉันเองค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเธอขายให้ฉันนะ
ไม่ได้หรอกค่ะ ขอโทษจริงๆนะคะ
<laughs> ใครบอกว่าฉันจะซื้อล่ะขโมยเอาง่ายกว่า อุ๊ยล่วงล่วงล่วง
เฮ้ย คุณทำอะไรอ่ะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ฉันบอกว่าให้หยุดไง หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุด
หยุดเหรอหยุดก็โง่เนี่ยบ๊ายบาย
เฮ้ย หยุด
เฮ้ยแย่แล้ว อะไรมันจะง่ายขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ย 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 เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เฮ้ย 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 ไปตรงๆดิวะ เฮ้ย ไปไหนวะเนี่ย ไปไหน เฮ้ย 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 จะพาฉันเลี้ยวไปไหนวะ เฮ้ย พาเลี้ยวไปไหน หยุดนะเว้ย หยุด หยุด เฮ้ย เฮ้ย จะพาฉันไปไหน เฮ้ย เลี้ยวกลับบ้านดิวะ เฮ้ย เลี้ยวกลับบ้าน เฮ้ย
คุณตำรวจคะ คุณตำรวจคะ ช่วยด้วยค่ะ มีคนขโมยรถมอเตอร์ไซค์ฉันไปค่ะ
ฮะ แล้วรถมอเตอร์ไซค์คุณลักษณะแบบไหน ทะเบียนรถอะไร แล้วคนขโมยไปลักษณะยังไงครับ
นี่ไงคะคุณตำรวจ จับมันเลยค่ะ
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ฉันยอมแล้ว ฉันยอมแล้ว เฮ้ยเฮ้ย มอไซค์บ้าอะไรก็ไม่รู้ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว มอไซค์บ้าอะไรก็ไม่รู้ เฮี้ยนชะมัดญาติเลยว้าย
เชิญครับ ไปกับผมนะครับ
เฮ้ย คุณตำรวจ มาจับฉันทำไมเนี่ย
ก็ข้อหาขโมยรถมอเตอร์ไซค์ยังไงครับ เชิญครับ
เฮ้ย ไม่ไป ไม่ไป เฮ้ย
เชิญครับ เชิญ
เฮ้ย ไม่ไป คุณตำรวจไป ไป
โอ้ยลูก ไม่เป็นไรแล้วนะ